ที่ทำเนียบรัฐบาลนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้สัมภาษณ์กรณีพื้นที่กรุงเทพเตรียมจัดงานเทศกาลหลายงานในช่วงนี้ว่าได้มอบหมายให้ฝ่ายเกี่ยวข้องวางมาตรการรักษาความปลอดภัยหลังเกิดโศกนาฏกรรมเหยียบกันตายในงานฮาโลวีนที่ย่านอิแทวอนกรุงโซลเกาหลีใต้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยในส่วนของกทมหลายพื้นที่เตรียมจัดงานลอยกระทงได้กำชับให้ทุกพื้นที่ตั้งศูนย์บัญชาการที่ทางเข้าออกตรวจนับจำนวนคนภายในงานและถ้าเป็นไปได้จะให้กล้อง CCTV ช่วยจับจำนวนคนเน้นเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งไม่เน้นเรื่องขายของรวมทั้งไม่ให้มีการละเล่นในพื้นที่จัดงานจะให้ออกจากพื้นที่และจัดในที่โล่งซึ่งกทมไม่ได้กังวลเรื่องการเบียดกันจนเสียชีวิตเพราะการเบียดและตกน้ำอันตรายกว่าซึ่งทุกเขตที่จัดงานลอยกระทงได้ทำแผนเผชิญเหตุเรียบร้อยแล้วสำหรับพื้นที่ที่น่าห่วงที่สุดนายชัชชาติกล่าวว่าคือบริเวณคลองโอ่งอ่างที่อยู่ริมน้ำแต่กทมมีกล้อง CCTV ที่คอยจับความหนาแน่นของประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานซึ่งหากตรวจจับได้ว่ามีความหนาแน่นเกินไปก็จะไม่ให้เข้าและเลี่ยงให้ไปใช้เส้นทางอื่นหรือรอจนกว่าจะสามารถเข้าไปได้อย่างปลอดภัยสำหรับการกำชับในการจัดงานฮาโลวีนคืนนี้นายชัชชาติกล่าวว่าได้สั่งการไปหมดแล้วและช่วง3เดือนที่ผ่านมาได้สั่งตรวจสอบสถานประกอบการทั้งหมดเพราะมีความกังวลเรื่องของทางเข้าออกจึงต้องเคร่งครัดให้มากขึ้นสภาพพื้นที่อาจจะไม่เหมือนที่อิแทวอนเกาหลีใต้แต่จะมีที่บริเวณสีลมซอย2ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนั่นคือมีทางเข้าที่แคบและมีร้านค้าหลายร้านอยู่ภายในจึงต้องไปดูจุดเสี่ยงต่างๆทั้งนี้ตนเองได้มอบหมายให้ที่ปรึกษาผู้ว่ากทมเข้าไปดูจุดเสี่ยงต่างๆและคิดว่าทางเขตมีข้อมูลเพียงพอซึ่งผู้ประกอบการให้ความร่วมมือดีและทุกคนเข้าใจว่าหากเกิดเหตุขึ้นมาจะมีความรุนแรงมากจึงควรจะต้องเริ่มตั้งแต่มาตรการป้องกันไว้คือดีที่สุด ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนายเอกภพเหลืองประเสริฐและทีมงานสายใหม่ต้องรอดพาเซียนพนัน5รายผู้เสียหายที่ถูกบ่อนพนันย่านรามอินทราอุ้มตัวไปปล้นทรัพย์กว่า5ล้านบาทหลังถูกกล่าวหาว่าร่วมกันโกงพนันเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เพื่อให้ข้อมูลเรื่องบ่อนการพนันกว่า100แห่งทั่วกรุงเทพและปริมณฑลโดยผู้เสียหายรายหนึ่งเผยว่าจะนำข้อมูลเกี่ยวกับบ่อนการพนันมามอบให้รองผบ.ตร.แต่ยังเปิดเผยต่อหน้าสื่อไม่ได้เนื่องจากกลัวอันตรายทั้งนี้นายสันธนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลได้ให้ข้อมูลกับสื่อว่าพวกตนไม่ได้ถูกปล้นทรัพย์ซ้ำยังเดินสายโกงบ่อนการพนันจึงขอตั้งข้อสังเกตว่านายสันธนะนั้นอยู่ในบ่อนตอนเกิดเหตุหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันด้วยหรือไม่พร้อมปฏิเสธว่าไม่เคยโกงเงินจากบ่อนการพนันเพราะคงไม่มีนักพนันรายใดกล้าไปทะเลาะกับบ่อนพนันส่วนเรื่องการใช้โปรแกรมโกงพนันนั้นถามว่าหากมีอยู่จริงนักพนันทั้งประเทศคงรวยกันไปหมดแล้วและหากพวกตนโกงจริงก็คงรวยไปแล้วเช่นกัน
ในส่วนนี้ที่มีอดีตนายตำรวจเขาออกมาบอกว่าเราไม่ได้ถูกเอาถุงดำคลุมแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ครับผมเขาพูดเนี่ยเขาอยู่ในบ่อนเหรอเขาอยู่ในบ่อนกับผมไหมล่ะแล้วทำไมเขาถึงรู้ ใช่ป่ะแล้วเขาหรือเขาเป็นเจ้าของบ่อนเองเขาถึงรู้มาคุยทำไมไม่เอาเจ้าของบ่อนตัวจริงเอามาคุยกับพวกเราใช่ป่ะเขาพูดอะไรมาไม่จริงสักอย่างเดียวอย่างเงินนะเขาให้เขาไปเคลียร์ที่โรงพักแล้วก็ให้น้องคนหนึ่ง500,000มาเขาต้องตรงที่ให้เดือนละแสนเขาก็บอกว่ามั่วแล้วเงินที่โอนออกไปทั้งหมดน่ะเขาโอนตอนตี 4ถึงตี 5ทั้งหมดเลยโอนจากบัญชีไปนะ เขาจับแล้วคุมดำครอบเสร็จเขาก็โอนออกจากบัญชีหมดเขาเรียงตัวโอนออกไปเลยถ้าเกิดโกงบ่อนก็ต้องรวยกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมสามารถโกงบ่อนได้เหรอที่ไหนบ่อนที่ไหนมั่งที่ว่าโกงมาชี้ได้เลยถ้าเกิดงั้นก็มีบ่อนเยอะในกรุงเทพก็มีบ่อนเยอะแยะเลยสิใช่ไหมสันธนะออกมาว่าบ่อนไม่มีโกงบ่อนก็บ่อนก็มีในกรุงเทพก็เยอะแยะไปหมดสิใช่ไหมและบ่อนนะใครสามารถให้คนไปโกงได้มั่งนักเล่นเนี่ยจะไปทะเลาะกับบ่อนเหรอกล้าเหรอบ่อนแต่ละบ่อนมีกาด20-30 คนมีคนงานอีกเป็นร้อยบ่อนนะมีพนักงานจะเป็นร้อยพวกคนเล่นจะกล้าไปทะเลาะกับบ่อนเป็นไปไม่ได้หรอกถ้ารู้จริงก็น่าจะให้เจ้าของบ่อนมาคุยจะได้รู้ใช่ป่ะจะได้รู้ว่าใครเป็นคนโกงกันแน่ใช่ไหมไอ้คนแทงไม่มีสิทธิ์โกงเจ้ามืออยู่แล้วมันไม่มีหรอกที่นี่ประเทศไทยมีเลยยังไม่มีเลยโปรแกรมมันไม่ได้อยู่แล้วรวยกันตายเลยจะมีได้ไงมันเป็นไม่ได้ที่รวยหรอก
ครับก็ต้องไปถามท่านสันธนะนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่สังคมต้องการทราบมากที่สุดเนี่ยคงไม่ใช่ว่าใครโกงใครเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสองคนอ่ะบ่อนกับคนเล่นเราก็คนนอกเราไม่รู้นะครับแต่วันนี้สังคมต้องการทราบก็คือบ่อนการพนันเนี่ยมันมีได้อย่างไร แล้วก็การที่คุณสันธนะออกมาพูดเนี่ยมันชี้ได้ชัดว่าบ่อนการพนันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจึงพาผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยมาพบท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบ.ตร.ซึ่งท่านทำงานอย่างจริงจังในเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าการมาในครั้งนี้ไม่สูญเปล่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงจะต้องไปดูแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับถ้าพบเห็นบ่อนการพนันที่ไหนเปิดนะครับแต่เชื่อว่าในขณะนี้ในนครบาลคงไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าในพื้นที่ภาคหนึ่งเนี่ยตอนนี้มีข้อมูลอยู่เยอะมากนะครับทั้งคลิปในบ่อนที่ส่งมาให้เพจสายไหมต้องรอดด้วยเดี๋ยววันนี้จะนำเรื่องนี้เรียนให้กับท่านได้ทราบด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าก็คงจะต้องกวาดล้างในเรื่องนี้ให้หมดเพราะว่าท่านสันธนะออกมาพูดเนี่ยก็ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าบ่อนมีอยู่จริงก็ต้องขอบคุณท่านสันธนะด้วยนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยบ่อนพนันเขาย้ายจากกรุงเทพเพราะว่านโยบายท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านปัจจุบันเนี่ยท่านไม่เอาบ่อนการพนันรวมถึงท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล2เนี่ยท่านไม่เอาเพราะนั้นบ่อนก็ย้ายไปอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้นำเรียนท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วยนะครับซึ่งท่านให้ความสนใจเรื่องนี้คิดว่าท่านคงมีนโยบายในเรื่องของการปราบปรามบ่อนการพนันอย่างจริงจังด้วย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าคดีนี้เกิดมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งผบ.ตร.สั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ตนจึงต้องเชิญเพจสายใหม่ต้องรอดให้พาผู้เสียหายมาพบเพื่อทำการตรวจสอบและสืบสวนข้อเท็จจริง โดยคดีนี้จะแบ่งเป็นเรื่องของการอุ้มนักพนันไปกักขังหน่วงเหนี่ยว และหากมีบ่อนพนันจริง ถือว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลย ซึ่งมีคำสั่งย้ายผู้กำกับสน.โคครามแล้วสำหรับผู้เสียหายที่ถูกอุ้มไปรีดทรัพย์นั้น ถ้าสืบทราบได้ว่าเข้าไปเล่นพนันก็มีความผิดเช่นเดียวกัน ส่วนกรณีผู้เสียหายอ้างว่ามีบ่อนพนันกว่า100แห่งทั่วกรุงเทพรวมถึงพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนั้นหากพบว่ามีอยู่จริงต้องกวาดล้างปราบปรามให้หมดซึ่งตำรวจระดับผู้บังคับการและผู้กำกับการสถานีจะต้องทราบว่าในพื้นที่ตัวเองมีบ่อนการพนันหรือไม่หลังได้รับข้อมูลแล้วพบว่ามีบ่อนการพนันในพื้นที่ใดตนจะรายงานให้ผบ.ตร.ทราบก่อนเร่งดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาต่อไป จากกรณีอีลอน มัสก์เพิ่งซื้อกิจการของ Twitter เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กล่าวว่า Twitter เตรียมปรับเปลี่ยนกระบวนการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งาน แม้ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม แต่สื่อด้านเทคโนโลยีหลายแห่งรายงานว่าอาจมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากบัญชีผู้ใช้งานที่มีการยืนยันเครื่องหมายถูกเพื่อรับรองตัวตนของเจ้าของบัญชี ทั้งนี้ผู้ใช้งานในลักษณะดังกล่าวอาจต้องสมัครใช้บริการ Twitter Blue ราคาเดือนละ 4.99 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 189 บาทเพื่อรักษาสถานะดังกล่าวหากโครงการนี้มีการเดินหน้าต่อขณะเดียวกันมัสก์ได้ปฏิเสธรายงานของ The New York Times ที่อ้างว่าตัวเขาสั่งปรับลดพนักงานทุกแผนกของ Twitter ก่อนวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ อย่างไรก็ตามในวันที่ได้เป็นเจ้าของ Twitter คนใหม่อย่างเป็นทางการ มัสก์ได้ปลดผู้บริหารระดับสูง 3 คนพ้นจากตำแหน่งทันทีทว่าทั้ง 3 คนจะได้รับเงินชดเชยจำนวนมหาศาลเช่นกัน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียว่าเกิดเหตุสะพานแขวนข้ามแม่น้ำสายหนึ่งในรัฐคุชราตซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอินเดียพังถล่มลงมาเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 120 รายและได้รับบาดเจ็บอีกหลายร้อยคนทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ประชาชนประมาณ 400 คนรวมตัวกันอยู่บนสะพานเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลดิวาลีขณะที่สาเหตุของการเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นหลายแห่งระบุว่าสะพานแห่งดังกล่าวซึ่งมีความยาวประมาณ 230 เมตรก่อสร้างเมื่อยุคศตวรรษที่ 19 ในสมัยอินเดียยังอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิอังกฤษและมีการปิดซ่อมแซมนาน 6 เดือนก่อนกลับมาเปิดใช้งานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็นติดตามได้ใน DailyNewsToday ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับ Dailynews ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews.co.th.